สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีพี่น้องที่คอยติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ มื้อนี้นะครับ พามาเบิ่งบักถั่วนะครับ เป็นบักถั่วฝักยาวสีเขียวกับบักถั่วฝักยาวสีม่วงนะครับ ซึ่งความแตกต่างของเขานะครับ มาเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวสีเขียวนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงนี่ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์แท้นะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่บ่ได้ตัดต่อจากบริษัทนะครับ ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ดั้งเดิมของอันที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ให้นะครับ แล้วก็มีลูกหลานที่เพิ่นสามารถเก็บต่อนะครับ เก็บต่อมา แล้วก็มาแบ่งปันนะครับ ก็เลยได้มานะครับ ซึ่งผมปลูกไว้หลายรุ่นนะครับ บักถั่วฝักยาวสีม่วงนะครับ หวาน หวานกรอบนะครับ แล้วก็สามารถเก็บเม็ดพันธุ์ต่อไว้ให้ลูกให้หลานเราได้ปลูกต่อได้อีกนะครับ ตอนแรกผมปลูกไว้หน้าฝน อาจสิไว้เก็บเม็ดพันธุ์ ซึ่งบ่สามารถเก็บได้นะครับ เพราะว่าเมื่อมันแห้งมาฝนตกใส่นะครับ เฮ็ดให้ฝักเขาบ่แห้งนะครับ เปียก ก็เลยมาเก็บช่วงยามแล้งนะครับ ก็เลยได้บ่หลายนะครับ ได้สี่ห้าฝักนะครับ ก็ได้ประมาณเกือบถาดหนึ่งนะครับ ประมาณเกือบ 100 ต้นนะครับ ก็ได้มา ก็เลยมาลงไว้นะครับ เพื่อที่จะเก็บเม็ดพันธุ์แล้วก็ไว้ถ้ากิน แล้วก็ไว้ถ้าขายนำนะครับ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เป็นเม็ดพันธุ์ที่ซื้อมาตามท้องตลาดนะครับ ซึ่งความแตกต่างนะครับ การแตกแขนงนี่สิบ่ค่อยหลายนะครับพี่น้อง หรืออาจจะเป็นการบำรุงของผมเองหรือจั่งใดก็บ่จักกันนะครับ แต่ว่าความแตกต่างของเขานี่ เบิ่งได้เห็นได้ชัดนะครับ การแตกแขนงก็สิบ่ค่อยหลาย แต่ว่าก็สิท้าวเครือขึ้นยอดขึ้นค้างไวนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งทางนี้นะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ดั้งเดิมของรุ่นพ่อรุ่นแม่เก็บไว้ให้นะครับ อ่ะ นี่ครับ แขนงนะครับ แขนงเขาสิออกมาหลายนะครับพี่น้อง แต่ว่าการขึ้นค้างนี่อาจสิบ่ขึ้นบ่เร็วเท่าอันที่เขาตัดต่อมาแล้วนะครับ หรืออาจสิเป็นเพราะอายุก็บ่จักคือกันนะครับ เพราะว่าการตัดต่อของเขานี่ การตัดต่อของบริษัทนี่ เขาสิเฮ็ดให้อายุสั้นลงแล้วก็ใหญ่เร็วนะครับ แต่ว่าอันนี้เมล็ดพันธุ์ดั้งเดิมเฮานี่ก็คือว่าใหญ่ช้า ใหญ่สาแต่ว่า แขนง ความอุดมสมบูรณ์นี่สิ แตกต่างกัน การบำรุงรักษานะครับก็ บำรุงคือกันเบิดนะครับ แต่ว่า สังเกตความแตกต่าง ฝั่งทางนี้สีหนานะครับฝั่งทางนี้สีบาง นะครับ ก็เดี๋ยวจะมารอชมอีกรอบนึงนะครับ ในการติดดอกออกผลนะครับ ว่าสิเป็นแนวใดนะครับ นี่ครับ ความแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันได้เก็บยอดนะครับยอดเขาก็ เลื่อยออกมานะครับ ซึ่งเก็บไปมือ 2-3 มือที่แล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกนะครับ นี่ผมก็สิใส่พวก เชือกมาผูกไว้ ให้เขาขึ้นข้างนะครับ นี่ก็ต้องได้เก็บยอดแล้วก็ที่ให้น้ำอีกนะครับ ก็ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยได้อัพคลิปนะครับ ช่วงนั้นเพราะว่าก็ ไปเฮ็ดสวนแตงนะครับอยู่ ให้หน้าในงานหน้านะครับ ก็เลย บ่ค่อยได้มีเวลามาอัพคลิปลงนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสวนแตงนะครับ เดี๋ยวรออีกคลิปหน้านะครับ มาคลิปนี้มี มาพามาเบิ่งถั่วฝักยาวนะครับ การเฮ็ดข้างของผมก็ใส่เสือกไนลอนนะครับ เสือกไนลอนเฮ็ดเป็นสามเหลี่ยมกันแนวนี้นะครับ เชือกที่ผูกขึ้นก็เป็นกระสอบเนี่ยครับ ไล่เอาน้ำกระสอบนะครับ การให้น้ำนี่ก็ปล่อยลงคลองนี่ครับ ไหลลงไปข้างล่าง ปล่อยลงคลองไหลลงไปนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ กับบางเที่ยก็ให้เทพน้ำพุ่งนะครับ ให้เทพน้ำพุ่ง ความชุ่มชื้นของเขานะครับ เพราะส่วนมากก็สิปล่อยไหลลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่าเขาสิได้ซุ่มเดินโดนนะครับ ว่าถั่วนี่บ่ค่อยมักน้ำหลายนะครับ กับให้จัก 2-3 มื้อจังให้ทีนึงนะครับ เมื่อเขาขึ้นข้าง ก็ ปัญหานะครับ ปัญหาก็มี พวกเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟนี่ สิเฮ็ดให้ใบหยิกใบงอแนวนี้นะครับ เพลี้ยไฟแล้วก็สิตามด้วยไวรัสนะครับ ใบหยิก แล้วก็มีหนอนชอนใบนะครับ ฝั่งทางนี้ก็สิบ่ค่อยหลายนะครับ บ่คือฝั่งทางนั้น ก็สิเป็นพวกหนอนชอนใบแนวนี้นะครับ เจาะใบ หนอนชอนใบ เดี๋ยว ติดดอกออกผลนะครับ เดี๋ยวพามาชมอีกรอบหนึ่งนะครับ พี่น้อง เพราะว่า อันสิค่อยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นสวนป่านะครับ ปลูกไว้ใน ระหว่างร่องสวนป่านะครับ อันนี้ก็เป็นบะเขือนะครับ เขือเปาะ เขือเปาะนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ ก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ